มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงได้บัดทีนี้ สุผู้สุคน ต้มปลานิลครับต้มปลานิล ตำบักถั่ว มีหยังหลายอย่างเนาะครับส่ำนี้ก็แล้วแลงแล้ว
กินแล้วก็นอน
แม่นบ่ กินแล้ว
ฮะ
กินแล้วก็นอนอยู่บ่
แม่น
บ่เฮ็ดแนวอื่นนำอยู่บ่
นอนออกกำลังกาย นอนเล่นเฟซตัว
อ่าฮะ
ขาอ่อนนี่ค่ะนี่ มื้ออื่นสิไปเก็บข่า เก็บข่ามันหนึ่ง ไปสวนหลังบ้านแม่ยาย
มันหน่อน้อยโพด
หืม
มันหน่อน้อยโพด
กำลังปลูกแม่ยายใส่ปุ๋ยอยู่เด้อ อยู่ข้างเฮือนนำ มันก็หน่อแดงๆ อ่อนคัก มันนึ่งใส่ปลานี่แหละ
ฟังผู้ใหญ่บ้านประกาศไปพร้อมครับ เสียงตามสายผู้ใหญ่บ้าน กับบรรยากาศกินข้าวแลง
มื้อนี้ฝนตกรินเบิดมื้อ แม่นบ่ บรรยากาศน่านอนขนาด ปี 3 ทุ่มอยู่มื้อนี้
เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ